สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตพลังงานกันว่า จากวันนี้นะคะไปจนถึงสิ้นปีนะคะจักรวาลจะส่งมอบพลังงานดีๆอะไรมาให้เพื่อนๆบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันกวางมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สามใบนะคะ เริ่มจากใบนี้เป็นใบที่หนึ่งนะ ใบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ใบที่สองนะคะ จะเป็นไพ่ใบนี้นะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบนี้ค่ะ นี่นะ ใบที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ เพื่อนๆตั้งสมาธินะ แล้วก็เลือกไพ่ใบที่ถูกใจ ใบที่ดึงดูดเรามากที่สุดนะคะ แล้วเรามาดูคำทำนายของพลังงานของเพื่อนๆพร้อมๆกันค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆได้ไพ่ Have Patience Love is patient and kind always กวางสัมผัสได้ว่าพลังงานดีๆที่จักรวาลจะส่งมอบให้กับเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งก็คือ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่เพื่อนๆเคยใช้ความอดทน การรอคอย หรือสิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราอดทนรอมานาน หรือแม้กระทั่งบางคนรู้สึกว่าเราเราเลิกตั้งความหวังกับมันไปละ แต่ความอดทนนั้นของเพื่อนๆนะฮะ มันกำลังจะสำเร็จผลแล้วนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆรอคอย สิ่งที่เพื่อนๆคาดหวัง หรือสิ่งที่เราควรจะได้รับ เรากำลังจะได้สิ่งนั้น จักรวาลกำลังจะใจดีกับเรา และให้รางวัลเรานะคะ กับความอดทน ความใจเย็น ในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่กวางมองเห็นจากเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กัน ขออนุญาตหามุมที่ลงตัวที่สุดนะคะ เรามาดูซิว่าไพ่ทาโร่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้าง นี่นะคะ ใต้สำหรับที่เจอเป็น The Sun นะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ที่จักรวาลจะมอบให้เพื่อนๆชาวกองที่หนึ่ง High Priestess นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ สองดาบ สองไม้เท้า และ Chariot จักรวาลกำลังจะสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นสารหรือเป็นข้อมูล ที่เพื่อนๆรอคำตอบ หลายๆคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เราอาจจะมีคำถามบางอย่างในใจ หรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เรา เรารอคอยคำตอบว่า เราควรที่จะเลือกเส้นทางไหน หรือเราควรที่จะตัดสินใจอย่างไร ในสถานการณ์ เป็นสิ่งที่เราเฝ้าเฝ้ารอเฝ้าคอยจริงๆนะ เรารอมันอย่างจนบางครั้งรู้สึกว่าหมดความหวังไปแล้ว แต่จักรวาลจะสื่อสารมาบอกเพื่อนๆว่า ไอ้สิ่งที่เรารอเนี่ย เรากำลังจะรู้แล้วว่าเราควรที่จะ ตัดสินใจอย่างไร ทีนี้ก็รู้สึกว่าตอนที่ จักรวาลเหมือน ตีตูดบอกเรานะคะว่า เฮ้ยเราควรตัดสินใจได้แล้ว ตัวเราเองนั่นแหละต่างหากที่ รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจ จริงๆเพื่อนๆมีคำตอบในใจอยู่แล้วในสิ่งที่ ในสิ่งที่เราตามหาคำตอบเนี่ยเพื่อนๆมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่า ทางไหนที่มันจะเป็นทางที่ดีที่สุด ให้กับตัวเรา แต่เราเองต่างหากที่ไม่กล้าตัดสินใจ แต่จักรวาลเหมือนจะลงดาบลงมาแล้วก็ จะบีบให้เราต้องตัดสินใจในสถานการณ์นี้ เพราะอะไร เพราะความสำเร็จรอเพื่อนๆอยู่ ตอนนี้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉุดรั้งให้ตัวเราไม่ได้ประสบความสำเร็จ เท่าที่เราควรจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี จริงๆเรามีสัญญาณบางอย่างที่รู้อยู่แล้วว่าเราควรจะตัดสินใจ ที่จะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ แต่เราประวิงเวลาและเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ทั้งๆที่เรารู้ว่า คำตอบที่ดีที่สุดของตัวเราในสถานการณ์นี้คืออะไร แต่จักรวาลจะบีบ ให้เราต้องตัดสินใจในสถานการณ์นี้ เพราะชะตาของเพื่อนๆมันจะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้แล้ว เราหยุดนิ่งมานานเกินไป เรา เราขังตัวเองไว้ในสิ่งที่ เราไม่ควรจะขัง เราควรจะเป็นคนที่จะได้รับ ชัยชนะความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ความสัมพันธ์ ความก้าวหน้าในชีวิต เราแค่ไม่กล้าตัดสินใจในสิ่งที่เรารู้ว่าเราควรตัดสินใจ เราหลอกตัวเอง เรา เรามีกำแพงให้กับสัญชาตญาณที่เรารู้ว่า เราควรตัดสินใจได้แล้ว แต่เราดื้อ พลังงานตรงนี้คือเราเคยดื้อดึงว่าไม่ แต่จักรวาลจะตีแล้วว่ายูต้องไปข้างหน้าได้แล้ว เพื่อนๆจะต้องไปข้างหน้า เราต้องยอมละทิ้งบางอย่าง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเป็นตัวตนเดิมๆของเราบางอย่าง ที่ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราก็จะ หยุดอยู่แบบเนี้ย เราก็จะรู้สึกเบื่อในสิ่งที่ทำไมเราไม่สำเร็จสักที เราไม่ก้าวหน้าสักที เราหลอกตัวเองอยู่ซ้ำๆ เราหลอกตัวเองในสิ่งที่เราปิดตา เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นเป็นอย่างไร แต่เราไม่กล้าที่จะเปิดตาออกมา มันเหมือนคนที่ปิดตาเพื่อหลอกตัวเอง ทั้งๆที่เรารู้ว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วความสำเร็จเนี่ยเก้าถ้วยและชาริออตมันรออยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆอดทนมาเนิ่นนานเนี่ย จักรวาลกำลังจะบอกว่า อยู่เพื่อนๆควรที่จะได้รับสิ่งดีๆที่เราควรจะได้รับ จากการความอดทนการรอคอย มันควรจะสิ้นสุดลงได้แล้ว ถ้าบางคน รอความชัดเจน ในเรื่องของ เราอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในสถานการณ์บางอย่าง หรือบางคน รอในเรื่องของเอ่อผลการตัดสินทางด้านทางกฎหมาย เพื่อนๆกำลังจะได้รับสิ่งที่เราควรจะได้รับ ความยุติธรรมที่เรารอคอย กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานไพ่ใบปิดสามใบนี้สวยมากๆ Justice Strength แล้วก็ King ไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า สิ่งที่เพื่อนๆควรจะได้รับ เรากำลังจะได้รับ ความเข้มแข็งเรากำลังจะกลับคืนมา และเราจะกลับมายืนอย่างสง่าผ่าเผยได้อีกครั้ง สำหรับใครที่วงวังวนอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต ความมั่นใจว่าในช่วงเวลาที่เหลือ ก่อนสิ้นปี จักรวาลจะทำยังไงก็ได้ที่จะผลัก จะดัน จะดึง จะดึงผ้าปิดตาของเพื่อนๆออกว่า จะบังคับให้เราจะต้องตัดสินใจ เคยเห็นไหมคะว่าเคยเราเคยอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ เรารู้นะว่ามันไม่ มันไม่ดี มัน toxic เราพอรับรู้สัญญาณบางอย่างว่า เออ เขาไม่จริงใจกับเรา แต่เราไม่เลือก จักรวาลจะส่ง ความทรมานหรือความเจ็บปวดลงมาให้เรามากขึ้น เพื่อให้เรา ยอมตัดสินใจสักที จะใส่ลงมาอีกความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ จนเรารับรู้ได้ว่าเราไม่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป ความอดทนการรอคอยของเพื่อนมันจะสิ้นสุดลงเพราะอะไร เพราะความสำเร็จ สิ่งที่เพื่อนๆต้องการ ความสุข ความสำเร็จ พลังอำนาจ การกลับมามี กลับมาเป็นตัวของเราอะ กลับมาเฉิดฉาย จริงๆเพื่อนๆเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆ เราเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆมากๆ แต่ เราเอาตัวเองไปจมโดยการปิดตาตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ เรารู้ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับเรา มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่า อืม ไพ่ Oracle มีอะไรจะแนะนำเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งบ้าง กวางชอบไพ่เด็กนี้มากนะคะ มันเป็นเด็กที่ มันค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้ง Stop นะคะ ชัดเจนไหมคะ Rest Faith ไพ่อยากจะบอกว่า เพื่อนๆจะต้องหยุด บางสิ่งบางอย่างที่เรายื้อบางสิ่งบางอย่างที่เรา พยายามดึงดัน ที่จะไปต่อ เราอาจจะต้องหยุด มันมีสัญญาณเตือนหลายๆอย่างที่เรา เราเห็นอยู่แล้วแต่เรา อิกนอมองข้ามละเลยไป ลองหยุดแล้วพักกลับมาพักกายพักใจอยู่กับตัวเอง เชื่อมั่นและศรัทธาว่าเรา จะได้เจอสิ่งดีๆเราจะได้รับความยุติธรรม เราจะ กลับมาเป็นคิงถือไม้เท้าอีกครั้ง ความสุขความหวังอย่างที่เราต้องการจะกลับมา และสุดท้ายความสำเร็จ Chariot คือความสำเร็จ เพื่อนๆเป็นคนที่คู่ควรในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆไม่ตัดสินใจ เพื่อนๆจะวังวนอยู่ในสิ่งเดิมๆ สิ่งสิ่งสูงสุดที่มนุษย์เราต้องการคือความสงบ อะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตเราไม่สงบสุข เราควรหยุดแล้วถอยตัวเองออกมากลับมาพัก เราเชื่อมั่นว่าเราคู่ควร ศรัทธาในตัวเองว่าเราคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ และเพื่อนๆจะได้รับมัน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆด้วยไพ่ Compassion Be gentle with yourself. Forgiveness will set you free. See the light in yourself and others. เพื่อนๆกำลังจะได้รับ ความใจดี จักรวาลกำลังจะส่งมอบความเมตตา หรือคนที่เขาจะใจดีกับเรา คนที่เขาพร้อมจะ support เรา แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก่อนหน้านั้นที่เพื่อนๆจะได้รับสิ่งนี้คือ จักรวาลอยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆน่ะ ใจดีกับตัวเองก่อน หลายๆคนที่เลือกไพ่กองนี้ บางคนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง หรือยังไม่ยอมให้อภัยใครสักคน เพื่อนๆจะได้รับสิ่งที่เพื่อนๆคู่ควร ก็ต่อเมื่อเราจะต้องยอมให้อภัย คำว่าให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เราจะยอมให้ใครหรือว่ายินดีกับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราไม่ใช่นะคะ การให้อภัยคือการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจาก มุมมองหลายๆมุมมอง เราไม่จำเป็นต้องยอมรับว่าเขาทำถูก แต่ให้เราเข้าใจว่าเขาทำไปเพราะอะไร แม้ว่ามันจะเป็นเหตุผลที่ไม่ดีก็ตาม แล้วก็เข้าใจเพื่อปลดปล่อยพันธนาการของตัวเองออกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆ set you free หรือใจเราเป็นอิสระต่อสิ่งนั้น เพื่อนๆจะมีพื้นที่ว่างในการรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าตราบใดก็ตามที่เพื่อนๆยังเก็บ ยังถือ ยังแบกความรู้สึกผิด หรือความเจ็บแค้นเคืองโกรธ จากใครบางคน จากบางสถานการณ์ จากบางสังคม เพื่อนๆจะไม่มีพื้นที่ว่างให้พลังงานดีๆ เข้ามาอยู่ในใจของเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่กวางเห็นอย่างแรกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่สองขออนุญาตหามุมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ทาโร่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างว่า จักรวาลจะส่งมอบพลังงานดีๆอะไรให้กับเพื่อนๆในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้นะคะ โอ้ ควีนถ้วย โอ้ เป็นไพ่ที่สวยมากๆ มา โอเค เรื่องความรัก ความรัก <laughs> ความรักโดดเด่นมากๆ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สอง ควีนถ้วย จัดเมนต์ คิงถ้วย หกไม้เท้า แล้วก็สองไม้เท้า สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับจากจักรวาล ในช่วงสิ้นปีก็คือ คนที่จะเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกเราได้ เป็นคนที่ใจดีตรงกับคำว่า compassion เลย ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพื่อนๆกำลังจะได้เจอคู่ คู่ตูนาหงันที่ใช่ที่เหมาะกับเรา ถ้าเราเป็นผู้หญิง เราก็จะได้เจอคนที่อ่ะถ้าเราเป็นพลังงานเฟมินินแล้วกันไม่เรียกผู้หญิง เป็นพลังงานทางด้านเพศหญิง เราก็จะได้เจอคนที่มีความสุขุมใจเย็นเข้าใจโลก เป็นคนที่มีความมั่นคง ใจดี สุภาพอ่อนโยน พร้อมที่จะ support ดูแลเรา เป็นคนที่มีความรักอย่างเต็มเปี่ยมที่อยู่ในมือเนี่ยที่พร้อมจะมอบให้เรา และคิงถ้วยคือคนที่หนักแน่นมั่นคงมากๆ เพราะคนคนนี้ไม่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรากับเขา สำหรับคนที่เรากำลังจะได้เจอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์ความรักของเรากับเขา เขาจะหนักแน่นมั่นคงเสมอ และเขาจะใช้ความนิ่ง ความใจเย็น ความเป็นผู้ใหญ่ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคไปได้ แต่ถ้าเราเป็นพลังงานที่เป็น masculine เราจะได้เจอใครสักคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นผู้ให้อย่างแท้จริง เป็นคนที่มีความรักอย่างบริสุทธิ์ รักอย่างไร้เงื่อนไข เป็นคนที่จะนึกถึงเราก่อนตัวเองเสมอ ควีนถ้วยกับคิงถ้วย กวางสัมผัสได้ว่าเราสองคนเนี่ยไม่น่าจะใช่คนใหม่ๆในชีวิตกันละกัน เราอาจจะเคยเดินสวนกันมาแล้ว หรือเคยมีความสัมพันธ์ในเลเวลใดเลเวลหนึ่งมาแล้ว อย่างเช่น อาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน อาจจะเคยเป็นคนคุยกัน หรือแม้กระทั่ง อาจจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกันตั้งแต่ในอดีตชาติ ไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการหวนคืนกลับมาของใครบางคน กวางจำไม่ได้นะคะว่าองค์นี้คือเรียกว่าเทพองค์อะไรนะคะ แต่เทพองค์นี้กำลังเป่าแตร เพื่อปลุกฟื้นคืนความสัมพันธ์หรือว่าเรากับเขาที่มันไม่มีชีวิตไปแล้ว ให้กลับฟื้นคืนมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง ที่กวางพูดว่าเราและเขาน่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกัน แล้วแยกย้ายกันไปเพราะเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้คิงถ้วยและควีนถ้วยหันหน้าไปคนละด้าน แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราและเขาเนี่ยน่าจะห่างกันไปแล้วนะ แต่ไม่ว่าจะห่างกันนานแค่ไหน สายใยระหว่างเราและเขายังมีอยู่เสมอ แม้ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม ลึกๆในจิตใต้สำนึกเราและเราและเขายังผูกกันด้วยพันธสัญญาบางอย่าง และมันจะได้วนกลับมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ครั้งนี้ถ้าได้วนกลับมา เป็นความสัมพันธ์ที่จะได้มีความสำเร็จชัยชนะ success ขอดูหน่อยค่ะ สิบเหรียญ โอ้โห Empress จาก The Hangman แล้วก็ สามเหรียญ เราและเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ เพื่อนกันหรือเป็นคนที่คิดมากกว่าเพื่อนแต่ไม่กล้าขยับความสัมพันธ์ให้เป็นมากกว่าเพื่อน เราและเขาเนี่ยมันมีความผูกพันกันมากๆ ต่อให้ไม่เคยมีความสัมพันธ์กันแบบในทางชู้สาวหรือว่าความสัมพันธ์กันแบบในความรักเสน่หาน่ะ แต่เราและเขาเหมือนคนที่เป็นคนในครอบครัว มันมีความไว้ใจ มันมีความเชื่อใจ มันมีความมั่นใจ ซึ่งกันและกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นแฟนกันแล้วจริงๆก็ได้ หรือบางคนอาจจะแม้กระทั่งเคยแต่งงานแล้วก็ได้แล้วแยกย้ายกันไป ความสัมพันธ์นี้มันที่หนึ่งในใจอะ ต่อให้เราและเขาจะได้แยกย้ายแล้ว บางคนอาจจะแยกย้ายไปมีคนใหม่ต่างคนต่างมีคนใหม่ คือไม่ได้หมายความว่าเรามาเรามาเจอกันในเวลาที่มันไม่ใช่อย่างเช่นแบบเขามีคนใหม่แล้วเรากลับมาไม่ใช่นะ ก็รู้สึกว่าเวลานี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสม เราและเขาเนี่ยมันคือพลังงานคนสองคนที่เจอกันในเวลาที่ใช่ณตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันคือที่หนึ่งในใจตลอดมา แล้วก็รู้สึกว่าเราและเขาเนี่ย มันมันไม่ใช่คนใหม่แน่ๆเลยอะมันดูแบบ มันดูเหมือนอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว อืม แล้วมันจะได้กลับมาทำให้ความสัมพันธ์ที่ มันควรที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี นี่ ไนท์ถือถ้วย โอเค สองดาบและ justice หรือถ้าบางคนความสัมพันธ์นี้ ตอนที่เคยเจอกัน อาจจะอยู่ในจุดที่เราหรือเขามีคนของกันอยู่แล้ว อย่างเช่นเราอาจจะมีแฟนหรือเขามีแฟนทำให้ณโมเมนต์นั้นที่เราเคยเจอกันมันไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันไปมากกว่านั้น แต่ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งที่ถูกต้อง justice มันเป็นความรักที่ถูกครรลองคองธรรม หลังจากที่มันต้องแอบเก็บซ่อนเอาไว้ เพราะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ และความหวานละมุนละไม ความใจดีอย่างที่ก็บอก compassion เรากำลังจะได้เจอความรักที่ดีต่อใจ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สองเอ่อสัญญาณความรักมันอบอวลมากๆ มันเต็มไปด้วยแต่เรื่องความรัก เพราะฉะนั้นในช่วงสิ้นปีนี้ สิ่งที่สิ่งดีๆที่จักรวาลจะมอบให้เพื่อนๆก็คือ ความรัก โอ้โอ้ย strength นะคะ happiness sadness อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราได้เติบโตขึ้น เข้มแข็งขึ้น มันอาจจะเคยมีน้ำตากันมาก่อน แต่ณตอนนี้เนี่ย มันจะถูกแทนที่ด้วยความสุข ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้เพื่อนๆชาวกองที่สองได้เจอพลังงานดีๆ ดั่งไพ่ที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวกองที่สามนะคะ ไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆก็คือไพ่ Past Lives Release your past life karma. You are an old soul with deep wisdom. Healing your past lives will raise your vibration. Past life ในที่นี้ของไพ่ใบนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่ ความรักในอดีตชาติ แต่ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆชาวกองที่สาม หลายๆคนน่าจะมีบาดแผลเก่าๆ มีเรื่องราวที่ ถูกเก็บถูกแอบซ่อนไว้ในใจ เป็นความเจ็บปวด บางคนอาจจะเป็นตั้งแต่ในวัยเด็ก หรือบางคนเกิดจากประสบความประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในอดีต บางคนอาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงของตัวเอง อาจจะเป็น สิ่งที่เราเคยเห็นจากครอบครัว จากคนรอบข้าง หรือบางคนก็เป็นประสบการณ์ตรงของตัวเอง สิ่งแรกที่กวางสัมผัสได้ก็คือไพ่ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ขอให้เพื่อนๆชาวกองที่สาม ปลดปล่อย ในความเจ็บปวดหรือบาดแผลเก่าๆ ที่มันเคยมีออกไปซะ เยียวยารักษา ในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เพราะ สิ่งดีๆกำลังรอเพื่อนๆอยู่ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเยียวยารักษา จิตใจของเราได้แล้วเนี่ย แรงสั่นสะเทือนหรือ vibration ของเราจะสูงขึ้น และเราจะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งที่เราคู่ควร ได้เร็วขึ้น ซึ่งจริงๆพลังงานดีๆตรงนี้รอเพื่อนๆอยู่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าเปิดใจให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เพราะมีบาดแผลอะไรบางอย่าง หรือบางคนก็คือไม่ว่าจะเจอความรักกี่ครั้ง ก็จบลงแบบเดิม เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ย ในใจเราอะค่ะยังไม่เคยที่จะ กลับไปเยียวยาบาดแผลเดิมที่มันฝังอยู่ในใจ พอเรามีความกลัวใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ที่เรามีตรงหน้าเนี่ยค่ะ มันอยู่ด้วยความกลัว และสุดท้ายมันก็จะจบลงแบบเดิม เรามาดูไพ่ทาโร่กันค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ แฮงแมน ไนท์ถือดาบ เจ็ดถ้วย แล้วก็ Justice สำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สามนะกวางว่าหลายๆคนนะคะอาจจะ ได้มีโอกาสเจอพลังงานดีๆในช่วงปลายปี มีคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จัก และอยากที่จะสานสัมพันธ์กับเรา แต่ด้วยความที่ก็รู้สึกว่าตัวเราค่อนข้างที่จะมีปมอยู่ในใจค่อนข้างเยอะ เราอาจจะโสดมานาน เราอาจจะ มีเรื่องที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดใจ เราแขวนตัวเองไว้แบบนี้มาเนิ่นนาน แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา มันเดี่ยวมาแล้วก็ผ่านไป จนทำให้เราสับสนว่าเราจะได้มีโอกาสเจอความรักที่ดีไหม แต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่กำลังจะเข้ามาหาเพื่อนๆ ในช่วงปลายปี หรือถ้าเป็นใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว เรากำลังจะได้รับคำขอโทษ ขอโอกาสจากใครบางคน ที่อาจจะเป็นประเด็นที่ค้างคากันมานาน ซึ่งถามว่าเราสับสนไหม เราสับสนนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราควรได้รับความยุติธรรมในสถานการณ์นี้ อืม ความมองให้สองกรณีเนาะ ทีนี้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกองที่สาม สิ่งใดก็ตามนะคะ ก็รู้สึกว่าอย่างที่ไพ่บอกเลย ให้เรา release your past life karma อะไรก็ตามที่มันเคยเป็นปม เป็นปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือเป็นความสัมพันธ์ปัจจุบันที่มันเคยเกิดปัญหาในอดีต The Star คือการเยียวยา ซึ่งสอดคล้องกันกับไพ่ใบนี้เลย จักรวาลกำลังจะส่งสัญญาณพลังงานบางอย่างทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเยียวยาตัวเอง ก่อนหน้านี้เราเหมือนเราสร้างกำแพงขึ้นมา เพื่อห่อหุ้มความเจ็บปวดเราไว้ แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันไม่ได้ช่วยให้แผลตรงนั้นมันหาย ถ้าเราอยากที่จะเดินไปข้างหน้าได้ แล้วก็สามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ได้อย่างประสบความสำเร็จจริงๆในอนาคต เราต้องกล้าที่จะเปิดแผลมันออก ไม่ใช่ปิดไว้ เปิดมาเพื่อรักษาแผล ไม่งั้นแผลมันก็จะเน่าแล้วมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนั้น ถ้าเรายอมเปิดเปิดแผลขึ้นมา แล้วก็เยียวยา หลายๆคนที่เคยมีปมความสัมพันธ์อาจจะได้เจอใครบางคนที่จะเข้ามาเยียวยาความรู้สึก เป็นเหมือนน้ำชโลมจิตใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่สาม จากความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราหมดความหวังความศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปแล้ว คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามาดูแล take care พร้อมที่จะออก action และเขาเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนๆเคยเป็น เขาจะทำให้เพื่อนๆมั่นใจด้วยความจริงใจและความมั่นคงที่เขามี มาเป็นหนึ่งเหรียญนะ หนึ่งเหรียญคือความชัดเจน ความมั่นคง ความจริงใจ โอ้ Empress มาพร้อม Emperor นะคะ อืม หลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะถูกหลอก แล้วรู้สึกว่า เออเราไม่ได้รับความจริงใจ แต่เชื่อเถอะว่าจักรวาลกำลังจะส่งคนที่เป็นคู่ของเรา Empress Emperor เป็นไพ่คู่ที่ใหญ่ที่สุด เป็น King และ Queen King of King Queen of Queen พ่อและแม่ของโลก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆกำลังจะได้เจอคนที่ศีลเสมอและเหมาะสมกับเรา แล้วจะทำให้เราเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นว่าโลกใบนี้ไม่ได้โหดร้าย เพียงแค่ว่าณวันนั้นที่เราเคยมีประสบการณ์ไม่ดี หรือว่าสิ่งที่เราเคยเห็น มันเป็นแค่ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งเท่านั้น แต่คนคนนี้จะทำให้เรากลับมาเชื่อมั่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วมาเปิดไพ่ Oracle นิดนึงนะคะว่า ไพ่ Oracle มีอะไรจะบอกเพื่อนๆชาวกองที่สามบ้าง Illumination คนคนนี้จะมาเป็นเหมือนแสงสว่าง Movement โอ้โห พลังงานดีมาก Intuition มาคู่กับ Hermit เลย คนคนนี้จะมาเป็นเหมือนแสงสว่าง ส่องนำทางให้เพื่อนๆเดินไปข้างหน้าได้อีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องการความรักแล้ว เพราะความรักนี้มันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จสักที แต่คนคนนี้จะเป็นเหมือนแสงที่ทำให้เรารู้ว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีมีอยู่จริง และเรากับเขากำลังจะจับมือกันไปเพื่อเดินหน้า ความสัมพันธ์นี้กำลังจะมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้า และมันเป็นเหมือนคู่ทางจิตวิญญาณอะเราและเขาจะเติบโตไปด้วยกัน และเป็นการเติบโตที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันมากๆ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่สามนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย